สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW สิ้นสุดการรอคอยแล้วทุกคนเพลง title ของ SuperM ก็มาแล้ว หลังจากปล่อยเพลงในบ้านมา 2 เพลง ก็คือเพลง One Hundred กับเพลง TigerInside ซึ่งเราก็ได้ทำ reaction เพลง TigerInside เรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเราจะบอกว่าเราไม่ได้ทำ reaction แค่ TigerInside นะ
เพลง One Hundred ก็ทำเหมือนกันมีหน้าปกนี้เลยแต่โดนบล็อกไป
ก็เลยไม่ได้ปรากฏในช่องเรานะเธอ
ก่อนอื่นก่อนที่จะ reaction เพลง title ของ SuperM ขอบอกก่อนว่าชอบคอนเซ็ปต์ภาพเดี่ยวมาก เห็นแล้วแบบเอ้ยมันดู create นะ เดี๋ยวเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนแทมินก็นี่แทมิน แล้วก็มีใครแบ็คยอนเต็นลูคัสแทยง มาร์ค เนี่ยชอบเซตนี้มาก มันดูเท่แล้วก็มีแบบกิมมิกอะเราชอบกิมมิกอะไรแบบนี้
ที่มีหน้าหลายๆคนแต่เขาจัดวางได้เท่ดีเลย
แล้ววันนี้ก็มีการประกาศสินค้าที่ SM collab กับ Marvel ก็คือเนี้ยลายเส้นคือมันดูแบบตัวการ์ตูน Marvel แล้วมาปะทะกันน่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับทั้ง Marvel แล้วก็ SuperM กำไรเห็นเห็นนะเธอนี่แอบคิดนะ MV เพลงใหม่เนี่ยจะมีความเป็น Marvel ใส่มาใน MV นี้หรือเปล่านี่ตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังเพลงใหม่ SuperM ดีกว่าเธอมาดีกว่าค่ะ โอ้ เฮ้ยน้องมาร์ค เออ เฮ้ยแทมินแบบว่า มีเป็นสีอะไรอยู่ เฮ้ยชอบชุดน้องมาร์กมากอ่ะเท่อะ โอ้ เฮ้ยชอบชุดเนี้ยชุดที่เป็น สีกากีทะชุดคล้ายๆกึ่งทหารอ่ะเฮ้ยเท่อะ เป็นแบ็คยอนหล่อ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยลูกเต้น โอ้ คือพี่ใครก็จะบอกว่า เซ็กซี่มากโชว์กล้ามซิกแพคอยู่คนเดียวของวงแล้วเนี่ย ก็คือ MV ก็ใส่ความเป็นปล่อยพลัง feel แบบซูเปอร์ฮีโร่เข้ามาด้วยนะ ก็ถือว่ามันเป็นการก็ถือว่าเป็นการ collab ก็เลยต้องแบบใส่เข้ามาด้วยอย่างนี้ด้วยใช่ปะ ที่หน้าแทมินจะมีเขียวๆตรงนี้คือเป็นพลังของแทมินหรือเปล่าอันนี้ไม่คิดเอาเองนะ อ๋อทุกคนจะมีแบบโลโก้เหมือนพลังอยู่ตามร่างกายอ่ะ โอ้ยน้องมาร์คผมส้มคือดีมากอ่ะ มันเด่นมากเลยอะเธอ ก็คือสีผมน้องมาร์คนี่คือเข้มขึ้นเรื่อยๆอะตั้งแต่เพลง 100 เพลง TigerInside แล้วก็มาเพลง One โอ้ อยากเห็นฉากปล่อยพลังจะมีไหมอะว่าแล้วต้องมีคอนเซปต์รถเข้ามาใน MV เพราะเดี๋ยวจะไม่ใช่ SM นะ ฉากรถนี่คิดถึงเพลงของน้อง NCT Dream เลยอะ ที่เป็นฉากชุดแข่งนักแข่งเนี่ย โอ้ยประสานเสียงดีมาก เออ อุ้ยเสียงแบ็คยอนคือดีมากอะ impact มากอะแล้วตอนเมื่อกี้ที่ร้องกับเต้นนะคือแบบชอบมาก โอ้ยลูคัสหล่อมากอะมุมเนี้ย โอ้ เฮ้ยลูคัสเท่สูงยาวเข่าดีมากลูก โอ้เท่มากจ้าโอ้ เฮ้ย นี่เป็นแบบ teaser เพลงต่อไปหรือว่ายังไงอะ เฮ้ยตื่นเต้นอะ แทมินแพดแบบแทมินผมดำคือดีมาก เอ้า ทุกคน ดูจบถึงกับลองเอ้า SM นี่คือแกล้งฉันมากอะให้ฉันดูจนจบเพลงแล้วก็ปล่อย teaser ที่กระจุ่มนึง
ตอนที่ teaser ให้มาตอนหลังคือจะมีภาคต่อใช่ปะ
แต่เซอร์ไพรส์ feel เหมือนมาเวลที่ตอนจบต้องมีเครดิตอะตอนท้ายหนังอะนี่ feel เดียวกันเลยอะถ้าใครรู้ว่าตอนจบคือเป็นเพลงใหม่หรือว่ายังไงก็มาบอกเราด้วยนะสิ่งที่ชอบที่สุดของเพลงนี้คืออะไรรู้ไหมตอนที่แบ็คยอนกับเต็นอะ high note กันนะเธอคือแบบ impact ดีมากคือน้องเต็นมีศักยภาพอะก็ไม่คิดว่าค่ายจะใส่ซีนที่แบบว่าให้น้องเต็นได้โชว์พลังเสียงขนาดนั้นในเพลงนี้คือมันดีมากคือเต็นกับแบ็คยอนแบบ high note ด้วยกันคือ the best ของเพลงนี้
นี่แม่ปลื้มปริ่มมากนะเธอที่แบบว่าเห็นน้องเต้นได้มีซีนเด่นนะเธอดีใจมากอะ
ส่วนเพลงอ่ะเอาตามตรงอีกแล้วอ่ะเราก็ยังเทใจกับเพลง 100 อยู่ดีอ่ะตอนฟังเพลง TigerInside ก็บอกในคลิปไปว่าเราชอบ 100 มากกว่าถ้าเรียงอันดับเพลงที่เป็นแบบว่าปล่อยเป็น MV ออกมา3เพลงนะเราก็จะให้ 100 เป็นที่1ต่อมาก็เป็น TigerInside แล้วแบบสุดท้ายก็คือเพลงนี้เลยคือเพลง One เราว่าเพลงนี้ feel เหมือนแบบเกาหลีย้อนยุค feel Kpop สมัยเริ่มอ่ะมันจะเป็น feel เพลงประมาณนี้ไม่ใช่เพลงไม่ดีอะเธอคือเพลงมันก็สนุกอ่ะ
แต่สำหรับเราอะยังไม่โดนใจเราก็เท่านั้นเอง
คือเราก็คาดหวังว่าเพลงมันแบบต้อง up ขึ้นมาอีกอะเพลง 100 ก็คือแบบสนุก
TigerInside ก็สามารถสานต่อได้ เราก็เลยคิดว่าเพลง One อ่ะมันน่าจะขึ้นไปอีก ปรากฏเพลง One ดันแบบธรรมดาอะไรเงี้ยสำหรับเราอ่ะก็คือเสียดายตรงนี้หน่อยนึง
MV อ่ะด้วยความที่ตอนนี้มันมีโควิดเกิดขึ้นมาเนาะทำให้ MV ก็ต้องถ่ายในสตูดิโออ่ะมันก็เลยดูซ้ำ MV ก็เลยแบบไม่ค่อยมีลูกเล่นเท่าไหร่เนี่ยเสียดายและฉากมันดูซ้ำกับ TigerInside ด้วยและบางฉากก็เหมือนของ NCT D หรือว่าชุดเหมือน NCT 127 อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูไม่ค่อยว้าวตรง MV เท่าไหร่แต่ทุกคนคืองานดีมากอันนี้ยอมรับว่าทุกคนเต้นดีจริงๆแล้วศักยภาพก็คือดีเหมือนกันก็หวังว่าเพลงนี้จะสามารถตกแฟนอินเตอร์ได้นะเพราะว่ามีการ collab กับ Marvel ขนาดนี้ก็คือฐานก็ต้องการแฟนอินเตอร์ก็เลยอยากให้เพลงนี้โดนหูแม่แม่อินเตอร์ด้วยนะเธอก็ขอให้แม่เกาชอบ SuperM เหมือนกันนะเธอสำหรับเราก็คือยังไงก็จะ support SuperM อยู่แล้วจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะ reaction วันไหนก็อย่าลืมติดตามนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะฝาก SuperM ด้วยนะเธอบ๊ายบายค่ะ